ครับวันนี้ก็จะมาสอนการ ใช้ไฟล์ image ISO ติดตั้งระบบ Smart Refer ของอุบลนะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มสร้างกันเลยนะครับ นี่แล้วก็เราไปที่ image ISO เป็น Ubuntu นะครับ ถ้า ใครที่ติดตั้งบน เซิร์ฟเวอร์จริงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ ก็สตาร์ทเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นอันที่2นะครับ Boot System Installer แล้วก็ Enter กด Ctrl C ออกเลยนะครับ User full name นะครับ ก็ใส่ user full name ลงไปนี่ก็ใส่ user แล้วแต่จะใส่นะครับ password ก็แล้วแต่จะใส่เช่นกันนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ <coughs> อันนี้ กด delete นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลือกอันนี้ กดตรงนี้ <coughs> กดตรงนี้ แล้วก็กด X นะครับ แล้วก็ start เลยนะครับ โอเคก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดโอเค reboot โอเคเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย password ที่เราได้ตั้งขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาทดสอบตัวเว็บกันนะครับว่าได้หรือเปล่า ลองดูนะครับ ไม่ได้นะครับ เรามาดูตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้อยู่นะครับรันอยู่ทีนี้ วิธีการแก้ไขเรานะครับ แล้วเราก็มาตรงโฟลเดอร์ ดาวน์โหลดแล้วก็ Smart Refer Client Master นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาแก้ไขไฟล์ตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Open with All Path ตรงนี้นะครับแล้วก็แก้ ค่า config ต่างๆนี้ให้เป็นของเรานะครับแล้วก็ save แล้วก็แก้ ก็ไป กดตรงนี้นะครับแก้ IP ตรงนี้ให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมเช็ค IP ผมก่อน IP ผมเป็น IP ตัวนี้นะครับ ผมก็จะแก้ IP ตัวนี้ก็เซฟนะครับ Copy cd แล้วก็วางนะครับ Enter ทีนี้เราจะใช้คำสั่ง docker compose down ก่อนนะครับ เราจะปิดมันก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยสั่ง docker compose up ใหม่นะครับ แบบนี้มี error นะครับ ไม่ได้ วิธีแก้นะครับ กด Ctrl C ก่อน ไปที่ docker ps ตัว container ไม่มี ทีนี้เราไป docker image เราจะลบ image ออกก่อนนะครับ มันจะมีอยู่ 4 ตัว แต่เราจะลบแค่ 3 ตัวนะครับ คำสั่ง docker image image ไม่มี s นะครับ rm ลบตัวนี้ มันบอกว่ามันยังรันอยู่นะครับ งั้นเราจะใช้คำสั่ง docker compose down ก่อนนะครับ Down เสร็จละ docker image rm แล้วก็วาง id ไปนะครับ ลบได้แล้วครับ ทีนี้ก็ทำมันต่อมานะครับ จะลบมันต่อมาเป็นตัว API copy วาง <coughs> ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลบอันที่ 3 อันนี้ครับ copy วาง <coughs> เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็มาใช้คำสั่ง docker compose up ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองใช้ดูนะครับ ได้แล้วครับ ผ่านแล้ว ก็ทีนี้เราก็จะมา นี่มันอยู่ในโหมด debug อยู่นะครับ เรา Ctrl C แล้วก็เติมลบ d เข้าไปนะครับ แล้วก็ enter ทีนี้ก็เราสามารถปิดตัวนี้ได้นะครับ <coughs> ทีนี้มันก็จะยังทำงานอยู่ เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งระบบ Smart Refer ผ่านตัว Image ISO นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ